สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตัวรุ่นเล็กค่ะโคเม่นะคะก็คือรุ่นนี้ใช้งานง่ายๆเลยค่ะก็คือตรงนี้นะคะตัวปิดเปิดค่ะอ่าแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับความหนาบางได้ตั้งแต่ศูนย์จนถึงยี่สิบมิลเลยค่ะตามอ่าความความหนาบางที่ลูกค้าต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานให้ดูเลยอันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อแช่แข็ง อ่าที่เราแช่มาแล้วนะคะ นี่ค่ะก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เปิดค่ะ นี่นะคะก็จะสาธิตให้ดู ง่ายๆเลย ใช้ง่ายมากค่ะนี่ค่ะนะคะเนื้อ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ปรับความหนาบางได้ตามต้องการเลยนะคะนี่ค่ะแค่นี้เอง แล้วก็ปิดเครื่องง่ายๆเลยค่ะก็คือว่ารุ่นนี้นะคะก็จะเหมาะกับอ่าใช้ในครัวเรือนหรือว่าเป็นร้านค้าอ่าหรือว่าธุรกิจที่เพิ่งเปิดหรือว่าเล็กๆค่ะ